สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีโดยธนาคารออมสินนั้นได้ขยายระยะเวลาสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาคุณรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าครม.นั้นมีมติเห็นชอบการปรับปรุงหลักเกณฑ์การดำเนินโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของธนาคารออมสินหรือโครงการ Soft Loan ออมสินฟื้นฟูท่องเที่ยวไทย วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทปล่อยสินเชื่อต่อรายไม่เกิน ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี ไม่ต้องมีหลักประกัน โดยขยายกลุ่มเป้าหมายของโครงการให้ครอบคลุมธุรกิจอื่นที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 อาทิผู้ผลิตรายย่อย ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีก เพื่อให้ เอส เอ็ม อี ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ปล่อยสินเชื่อให้กลุ่มเป้าหมาย เอส เอ็ม อี ในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวและซัพพลายเชน อาทิร้านอาหาร ธุรกิจสปา นวดแผนไทย รถรับจ้างนำเที่ยว เกสต์เฮาส์ และขยายระยะเวลารับคำขอสินเชื่อออกไป จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเดิมที่สิ้นสุดวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีที่ผ่านมา โดยที่ผ่านมาธนาคารออมสินได้อนุมัติสินเชื่อโครงการไปแล้วจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย รวมเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และยังมีวงเงินคงเหลืออีกจำนวน สามพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท จากวงเงินรวมทั้งโครงการจำนวน ห้าพัน ล้านบาท พร้อมกันนี้ ครม.ยังมีมติเห็นชอบ ขยายระยะเวลามาตรการสินเชื่อสู้ภัย COVID-19 กลุ่มเป้าหมายผู้มีรายได้ประจำ ผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกร จากเดิมที่มีกำหนดระยะเวลารับคำขอสินเชื่อถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว ออกไปจนถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งธนาคารออมสินได้ดำเนินการอนุมัติสินเชื่อตามมาตรการไปแล้วจำนวน แปดแสนสองหมื่นสามร้อยแปดสิบ ราย จำนวนเงินทั้งสิ้น แปดพันสองร้อยสี่ ล้านบาท และยังมีวงเงินคงเหลืออีกจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์อนุมัติสินเชื่อตามมาตรการไปแล้วจำนวน สองหมื่น แปดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ราย จำนวนเงินทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท และยังมีวงเงินคงเหลืออีก เก้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท จากวงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท โดยขณะนี้ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เริ่มกลับมาดำเนินกิจการหรือกิจกรรมตามปกติ คำขอรับสินเชื่อจะช่วยเสริมสภาพคล่องสำหรับการดำเนินธุรกิจ ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และผู้ประกอบการรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาด ให้สามารถประกอบอาชีพและดำเนินธุรกิจต่อไปได้สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ